ตีขวานเอาขวานไปตีใครอีกอะครับ
ตีปอกมะพร้าวอ่ะไป
ใช่เหรอครับ
แล่มะพร้าวเอออายุ
คือถ้าอัปเกรดแล้วมันจะแล่มะพร้าวได้ไวขึ้นเหรอครับ
ใช่ครับ จะเฉาะแบบทีเดียวโดยไม่ต้องปอกเปลือกออก
สุดยอดเลยอะครับ
ระบะระบะระบะระติ้ง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย อาลเพจา
มันแค่จะเผื่อบางทีมันทะลุยากอะ
ซาลาเวนนาลา เชี่ยไอเนี่ยอยู่ไหนเอาไปฟันแม่งหน่อย
อะไรอ่ะ แย่
บวกสามบวกสาม
อย่า
แย่บวกสามหมอ
ต่อมา
บวก 3เนี่ย
มีทางสเตนเท่าไหร่
บวก3
4 ล้าน 6ลุง
สวัสดี
ใจรักครับ
ใจรัก เมื่อกี้เกือบพูดไอยูแล้วเมื่อกี้
<laughs> สวัสดีครับ ใช่ครับเมื่อกี้ถูกแต่ใจรักกับผิดครับ
อ้าวไอยูถูกแล้วเหรอ
ใครอะไอยูเหรอ
<laughs>
เออ
ทำอะไรครับ
รับซื้อแลกอัปเกรดกับรับ
เอาไปทำอะไรอะครับ
ไทเท อะตีขวานน่ะ
ตีขวานเอาขวานไปตีใครอีกอะครับ
ตีปอกมะพร้าวอ่ะไป
<laughs> ใช่เหรอครับ
แล่มะพร้าวเอออายุ
คือถ้าอัปเกรดแล้วมันจะแล่มะพร้าวได้ไวขึ้นเหรอครับ
ใช่ครับจะเฉาะแบบทีเดียวโดยไม่ต้องปอกเปลือกออก
สุดยอดเลยอะครับ
<chuckles>
จริงเหรอครับ
ใช่ครับนี่ทำอะไรอายุอยู่แก๊งไหนเนี่ย
ยังไม่ได้อยู่แก๊งครับอยู่มาคืนแฟชั่นตอนนี้เป็นมหาเศรษฐีเลยอะครับลุง
โอ้ ลุงยืมตังค์ได้ไหม
ยืมยืมจริงๆใช่ไหม ยืมคืนไหม
ยืมของดีกว่ามีของไหม
อะไรอะครับ
ไทเท
มีหนูมีแต่เศษอะสิ
มีกี่เศษอ่ะ
ได้เป็นเศษมาครับ100เศษ
ซื้อต่อหมดเลย
ซื้อไปทำอะไรอะครับ
ตีขวานนี่แหละ
ตีขานะครับ
เศษอันเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยว เศษอันละเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะครับแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะตีมีดอยู่อะครับหนูมีไทเทอยู่
ฮ่า
17เม็ดนะครับถ้ามันเหลือเดี๋ยวหนูเอามาขายให้ลุงโอเคไหม
โอเคโอเคโอเค
หนูมีเบอร์ลุงอยู่เดี๋ยวหนูโทรหา
56186นะจ้า
โอเคครับ
ครับ
ไทเทนะ
ไทเทไทเท6แล้ว
อีกสอง
เหลืออีก2
ทางนี้ถ้าติดก็คุ้ม
ขอให้ติดทีที่แปดพี่ขอให้ติดทีที่แปด
<laughs> ได้7
ทีนี้เลยก็ได้เอา
ทีนี้ดีกว่า
ทีนี้เลยก็ได้เอา
เผื่อได้คือ
ติ้ง
เออ
นี่ไง ไปแลกไทเทคืนแลกไทเทคืนนี่
โอ้แลกตรงไหนอะ
แลกตู้นู้นครับพี่ตู้ซ้ายสุด
นี่ไงพี่
ตู้แรกอะตู้แรก
ขวาสุด
บอแมนบอแมนตู้
โอเค
แรกฝั่งนู้น
เออ
ตู้นี้ตู้นี้
ตู้ตรงนี้
แลกตรงไหนอ่ะมันจะเขียน
อันสุดท้ายเลยอันสุดท้ายเลยพี่
เนี่ยอันสุดท้ายไทเทเนียม
ไทเท
พี่หาBattle Axe บวกสองอันที่สามครับพี่ใช่ปะ
Battle Axe บวก2ที่3เมื่อกี้มีแล้ว6เหรียญ
อ่าใช่
ปึ๊บ
ที่แรกพี่ตีบวกต่อเลยปะล่ะบวกสามอ่ะ
เดี๋ยวขอคำนวณก่อนนะจริงๆก็อยากบวก3เลยว่ะ
ลองเลยพี่เผื่อติดบวกสาม
เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะ
เออเอาเลย
เหลือได้เหลืออีกทีนึงไม่ใช่เหรอพี่
บวก3ใช้น้อยลงด้วยอ่ะ เหลืออีกหลายที่เลยล่ะจริงๆอ่ะ เดี๋ยวนะ บวก3มันใช้ไทเท2เมตรใช่ไหม โอบา20เฮ้ย
ชาร์จบวกสามใช้ของเหมือนเดิมแต่ลดแค่แร่อัปเกรดลงเหลือ90
ตีได้ดิ น้อยลงด้วย โอ้ใส่เลยถ้างั้นเอา
ใช่
ใส่
สิ
ใช้ของเหมือนเดิม
เลย
เอาสิ
พี่ใส่เลยพี่ใส่เลยพี่ใส่เลย
ใส่เลย
มันใส่ได้เหรอ
ใส่ได้
โอเค
น้ำหนักเบาด้วย
ไทเท2หมดแล้วไทเทมี8โอเค ซัมเบอร์กันซัมเบอร์เ
ไป
โปรย
ฮ
ไปพี่ไปพี่ไปพี่
ไอ้นี่ไปแล้วพี่ โปรยขี้เหล้าบุหรี่ไปแล้ว
ติง
ยังไงมันก็หลอมได้แล้ว
ติงติงติง
ปึ้ง ไอ้
โอ้โห
อ้าว
สัสเอ้ย
ตรงติดแล้วพี่รอบเนี้ย
นี่รอบที่เท่าไหร่แล้ววะ4อุระบะระบะระบะรุกติง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย อุระบะรุกุติง
เฮ้ย อ้าวพี่อันนี้สี่ก็บล็อกสี่บล็อกสี่ก็ต้อง
เฮ้ย
อ้าว
มาแล้วพี่ถ้าอย่างเงี้ย
อาระบะรุกุติง
นี่บวกสาม เดี๋ยวโชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่บล็อกสี่ก็ต้องมาแล้วถ้าบล็อกสามติดได้
เฮ้ย อาระบะรุกุติง
วันนี้วันของพี่เว้ยเฮ้ย
อาระบะรุกุติง
เฮ้ย
วันนี้มันวันของพี่เว้ยพี่ต้องไปต่อ
เอาว่ะ
เมื่อกี้6ทีนะไม่ใช่วันของพี่7ทีด้วยไม่ใช่วันของพี่เลยบวก 2เนี่ย
ดาร์ไปแลกไทเทเลยแลกไทเทเลยแลกไทเทเลยพี่
แลกได้เทได้ไม่ใช่หรอพี่ตีได้อีก
ทีนี้ก่อ
เออ
ขาดอะไรอ่ะเออ
มันบวก 4 มันบวกเยอะปูนมีแต่เดี๋ยวนะติดไว้ก่อนแล้วกันนะเจมส์หมอเจมส์
ปูนพี่มีป่ะ ได้ได้
พี่ตีก่อนเอาสุดก่อนวันนี้เอาสุดก่อนวันนี้วัน
เอาสุดเหรอ
บวกสี่ใช้ทังสเตน
ของพี่วันนี้วันของพี่
เนี่ยอันนี้จบตรงนั้นแหละที่ไม่มี
สี่ ไฮคาร์บอนสอง
จบตรงนั้นแหละใช่
อ๋อ
แบ็คเช็ค 10
แล้วพี่ขึ้นบล็อกสี่คือพี่จบเลยเว้ยคือพอได้เลย ยังไงก็ยังไงก็ตายแล้ว
ใช่กะจะยึดให้บวก 4แล้วบวก3มันทะลุยังวะ
ยังพี่
เดี๋ยวดูให้พี่ก็ได้
อาลเพชยา
มันแค่เกือบเกือบบางทีมันทะลุยากอ่ะ
ซาลาเวนลาลา เชี่ยไอเนียอยู่ไหนไปฟันแม่งหน่อย
เออพี่อยู่ในแถว
อะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบก็มันก็เป็นเรื่องของมึงไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
ไม่มี
ใช่เหรอ
เราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับคนอื่นไม่ชอบ
ตี้เขายังอยู่เลยนะ เอ้ยรอชาดออยู่หรือเปล่า
อยู่
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
รชดอมาแล้ว
เย้ อันนี้บวกอะไรพี่ตัดสามเหรอ
สาม
สาม
นู่นนู่นพี่
เดี๋ยวขึ้นสี่ต่อเลย
เลยอยู่นู่น
ไม่ได้แลกใช่ไหม
ไม่ได้แลกไม่ได้แลก
ไม่
ไม่ได้แลกไม่ได้แลก เนี่ยวันนี้วัน
เอาไงดีว่าหรือว่าบวกแต่มันต้องใช้ทางแต่นะต้องซื้อเท่าไหร่ใช้กี่ก้อนไหนไปคำนวณนี่คำนวณนี่คำนวณคำนวณ
เสาร์ มัน ไม่ ต้องซื้อ เดี๋ยวมาดูมัน
ทางสเตนเหรอ
คำนวณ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 
ใช้กี่อันเนาะ
เออเตนใช้สี่
ไอ้เชี่ยไร่คาถาติดเลยคุณศรีศักดิ์ไอ้เชี่ยติดเลย
600,000
ไอ้เชี่ย
ทางสเตนก็ประมาณ600,000 ไฮคาร์บอนสองอันก็ประมาณ 300,000
600,000 ไฮคาร์บอนอีก ก็ประมาณอีก 300,000
อันนี้หมายถึงครั้งเดียวเหรอ
ใช่
ใช่เฉพาะไฮคาร์บอนกับทางเตนอ่ะ ก็คือ
ที่เหลือมีหมดละที่เหลือมีพวกสอง
ไม่งั้นพี่ก็แบบลองวัดโดยยอดทีไปแล้วเผื่ออ่อนของพี่อ่ะ
รับเลยเออวัดดวงไปเลยทีนึง
อีกสัก
เออ
อ่ะพี่
ทีหนึ่งก็ดูพี่แม่งมันมาหลายๆอย่างนี้มันน่าจะแบบอีกทีนึงติดหรือเปล่า
วัดดวงแม่งเลย
เออ
ใช่
แบ็ค
แล้วปูนใช้แค่สองพาเลทด้วย
อุ้ยปูนโอ้ปูนมีเยอะปูนมีเยอะอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนะเอ้าไม่ใช้
เฮ้ยวัด ดวงพี่รับเลย
บวกไม่ใช้แร่บวกแล้วด้วย
ใช่หมด
ใช่
อ๋อ
ใช้เป็นเงินดำเอาพี่
มันไปใช้ทังสเตนกับไอ้นี่แทนกับไฮคาร์บอน
เอา
โอ้ชิลเลย
วัดดวงวัดดวงพี่ต้องวัดดวงอย่างเงี้ย
เอา เอาแล้วกี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าแรกอะกี่ครั้งถ้าแรก
ถ้าแรก
ถ้าแรกโอ้โหกี่ครั้ง
ก็เท่าไหร่วะ 12 ครั้ง
โอ้โห
แต่ถ้าพี่เออ
วัดดวงไปเลยหนึ่งที
น่า
เผื่อหนึ่งทีใช่เผื่อติ้ง
จะติด
ใช่
ขึ้นมา
เออว่ะ
รับทางเตนกับไฮคาร์บอนเลยพี่
โอ้โหคราวนี้เท่ๆเลยอะฝาดเงิน
เตรียมรับให้หน่อยเตรียมรับให้หน่อย ใช้แม่งให้หมดเลยเงิน
ไม่ใช่ถูกต้องพี่เงินมีไว้ใช้
เออเงินนี้ใช้โอเคไม่งั้นก็ไปลงโต๊ะอีกอ่ะพี่ขอฉี่ก่อนตื่นเต้นมาใช่ไหมฉี่แตกเลย
ได้ได้ โอเคแล้วผมรับให้นะ
โอเคโอเคครับ
พี่เลทเท่าไหร่วะพี่
ไม่อยู่ไม่อยู่แน่เลย
ไม่อยู่แน่
พี่กำลังดูว่าบวก
กี่อันครับ
เอ่อ
ไฮคาร์บอนผมมีให้พี่สี่เลย พี่เลิฟผมอ่ะ
ซื้อ
พี่เอาอุ๊ยอะไรอ่ะแย่
บวกสามบวกสาม
อย่า
แย่ บวกสามหมอ
เอามา
บวกสามเนี่ย
มีทางสเตนเท่าไหร่
เฮีย
บวกสาม
เอาทางสเตนสี่ก้อนด่วนๆเดี๋ยวนี้ส่งเลเบลก้อนละ
เลือดโหดมากเชี่ย
เปิดเป่าก็เปิดเป่านี่เปิดเป่าอะ
150,000 ตอนนี้ด่วนๆด่วนๆส่งเลเบลโอเคด่วน
เปิดเป่า เชีย
ขอบคุณฮะ
พี่ลองซัดผมหน่อยดิ
เฮ้ย
ๆได้แล้วพี่ทัศน์ได้แล้วสี่ก้อน
ซัด
อุ้ย
มีกรอบป่ะพี่มีกรอบป่ะ
พี่ลอง
ก้อนละ150,000 พอดี
พี่ลองมีเกาะ
เออเนี่ยสับจนกรอบจะหมดอะ
เข้าเกาะปะ
เข้าเกาะ
สับจนกรอบ
เขา
เข้าเกาะใช่
ขออีกทีนึงอีกทีนึงเผื่อมันสุ่มเผื่อมันสุ่ม
อุ้ย
เข้าไหม
มันจะติด stun แล้วก็
เฮียวิงวิงวิง
ไอ้
แต่ไม่เข้า
วิ่งเหรอ
damage
เกาะเหรอ
เฮียติดสถานะ
มันจะติดสถานะเลือด
แต่ไม่เข้าเกาะใช่ไหม อ๋อเข้าเกาะได้
เข้าเออไม่
ลดเลือด
บวกสี่เข้าเกาะได้
เข้าเกาะ
ใช่ก็เกาะบวกสี่บวกสี่
บวกสี่พี่
ไอ้เชี่ย
ทะลุเกาะ50%บวกสี่อ่ะ
พี่ดูหน้าอกผมมีรอยขวานพี่นะ
ช
แหกกลางหลัง
เป็นแผล
า
เปล่า
จารึกแล้วก็กลางหลังอีกหนึ่งแผล
กลางหลังด้วยจุดเดียวกัน
ใช่
เชื่อวันนี้เหมือนจะขึ้นสี่ได้ไงไม่รู้เลยว่าความรู้สึกอะ
เชี่ย
ที่มันมาใช่ไหมความรู้สึกมันได้
ใช่มันมาแล้วมันมา
แต่ว่า
แต่
แล้ว
กลิ่นมัน
รอบ
เอาง่ายๆ
มา
ตอนขึ้นบวก
พี่ขึ้น
แต่
สอง
สองสามแป๊บเดียวเอง
ควักโชว์ควักโชว์ทีควักโชว์ที
คือบวกสองคือเครียดเลยนะตอนบวกสองหกเจ็ดทีอะ
เย็ดแค
พี่ลองผมทีนึงได้ไหม่
ได้
และตอนนี้อะพี่ไฟมาเหรอ
ไฟมา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ดาเมจอะไร
เสียงแม่งแสบ
<laughs>
เสียงแม่งแสบ
โอ้
แม่งแสบมาก
damage 26
26เหรอ
ตอนเนี้ย
อืมโอ้ถ้า
เชี่ย
อืม
เข้าก็ถ้าเข้าเลือดลดก็แป๊บเดียวเองห้าทีสี่ที
ลองไหม ลองไหม เกมนี่
ไม่
มึงสั่งเวยขวานให้พี่ตั๊ดหน่อยดิเอาสักเม็ดนึง ไอ้น้อง
งั้นก็ได้พี่งั้นพี่ชุบพูดเลยนะ
เดี๋ยวมึงเตรียม ตัวเลย airdrop ประชาชนอ่ะกูจะสับคนล้มอย่างเดียวเลย
เออว่ะ
ใครล้มกูจะฟาด
เนี่ย airdrop ประชาชน 5 ทุ่มครึ่งนี่ไง
แล้วปืน
เปลี่ยน
สิบกระบอก
ใหม่เหรอ 5 ทุ่มครึ่ง
เออปืนสิบกระบอกยิงให้พี่ตั๊ดคนซับคนเดียวอ่ะ
เอ้าเขาเปลี่ยนเวลาไม่ทันไม่ทันไม่ทันแล้วรอบกลางคืนไม่มีแล้วเหรอ ตี 1
นั่นไง
ไม่มีพี่
จิงทงไง
ชิงทองอ๋อมี airdrop ประชาชนก่อน
ใช่ มี airdrop ประชาชนก่อน 5 ทุ่มครึ่งเราไปซัดก่อนเลยไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
ได้พี่ได้ไป
ไม่แล้วตอนนี้คือรออะไรรอ
จะตีต่อขาด
ใช่รอทางเต็นจากนิรันดร์
ตีก่อนก็ได้
รับทอง5 ล้านแท่งครับมีใคร
เฮ้ยรัด
สวัสดีครับพี่ตั๊ด
สวัสดี
อะไรกันน่ะ ขวานซิ่งนะตัวนี้
ขวานซิ่งรัด
สับแม่งเลยพี่
อุ้ย
นั่นแหละ
เฮ้ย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 ตายจริงตายจริงอันนี้ตายจริง
อันนี้ตายจริง
ไอ้รัดศพแรกของกูเฉย
ตอนตายแม่งเพลงขึ้นด้วยไอ้เหี้ยกูงงมากนอกโลกคืออะไรวะเนี่ย
เนี่ย ให้คาร์บอน
ล้านหนึ่ง
อะไรล้านหนึ่งอ่ะ
เป็นล้านเลยเหรอพี่
ให้คาร์บอน
นี่ใกล้ใหม่เนี่ย ขี้หูสั่นเนี่ย
สั่นทุกวันนะทุกวันนะ
ก็เดี๋ยวคืนตามจำนวนเดือนนะตุลาพฤศจิกาธันวาของนิรันดร์ช่วงกุมภาไหวปะวะช่วงกุมภา
ไม่ได้จิมมี่
เดี๋ยวไปกดให้เดี๋ยวไปกดให้
นี่พี่ตั๊ดนี่เขาตีกันไม่ติดเดี๋ยวพี่ตั๊ดมาตึ้งทีเดียวนี้
พี่ตั๊ดโหดเลยพี่
พี่ตึ๊กพี่ตึ๊กพี่ตึ๊ก
หวดไปพี่หวดไป
โหดไปพี่
ไม่เข้าหาพี่แล้ว
ผมยัดขึ้นตะโจแล้วพี่
โอเค
โหดไปพี่โหดไป
หมดละ
โหดไปเลย
เฮ้ยติ๊งแรกนี่จบเลยติ๊งแรกไปบวกห้าต่อนะ
ติ๊ง
ติ๊งเฮ้ย
ได้อีกได้อีกได้อีก
ได้อีก
ดำ10
นี่พี่ควักเราต้องควักแล้วเราต้องควักแล้วยังไงมันต้องมาต้องมาต้องมา
ลงมานะ
มา
จริง จริง
ยังบัตรเงินดำ
เอา
อ้าว
โอ้โห
เราก็ลุ้นตั้งนาน
ลุ้นทุกคน
สักพักเอ้ยตีผิดไอ้เหี้ยมีอยู่แล้ว ไม่น่าใช่เฮ้ย พี่สุกี้ติดอะไรครับ
ไม่ผมตีแบบพี่ตั๊ดนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยมาหลอดเลยนะมาหลอด
โอ้โห
ไปละลุยกริ๊ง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 
แตกไปครับ
ชัดเจนแล้วนะตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวาน ต้องแววหลอกอยากถามเธอแค่เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน ยังคิดถึง คอยเธ กลับมา